สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ใครอะ
<laughs> น้องบัวหองเชียงตุงค่ะ
<laughs> น้องบัวหองเชียงตุงนะคะ วันนี้ก็
ค่ะ มาเยี่ยมพี่แป้งถึงบ้านเลยนะคะ
คือต้องขอบคุณมากๆเลยนะ
โอ้
ที่ทำให้พี่เป็นในส่วนหนึ่งที่ที่เป็นรู้จักนะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ
ค่ะ
ก็วันนี้มาเที่ยวหาน้องแป้งที่บ้านเนาะมากับสายฝนเลย
<laughs> ฝนก็ตกนะคะวันนี้
ก็ คือน้องแป้งก็ไม่มีอะไรมากหรอกนะคะ คือจะมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะคะ เอาอะไรนะ
แกบ
แกบเออภาษาไทยใหญ่เราจะเป็นแกบนะคะ ก็จะเป็น
ลำข้าวเนาะ
เออดำข้าว เดี๋ยวจะไป
นะคะ
เลี้ยงปลากันเลยไป ไป
ตรงไหน
เอ้าสองสาวลืมนำลืมอะไรนะ
ลืมแนะนำตัว
แนะนำตัว
<laughs> แนะนำตัวหน่อย
อะไรชื่ออะไรนะคนเสื้อดำชื่ออะไรนะ
ชื่อเสาเสาคำค่ะ
เสาข้ามอ๋ออีกคนชื่ออะไรคะ
ชื่อบัวแก้วค่ะ
บัวแก้วโอ้น่ารักมากเลยน่ารักมากๆเลยนะคะกล้องอยู่สักไกลเลยดูมาใกล้หน่อยมาใกล้หน่อยโอเคเดี๋ยวเรามีกิจกรรมเล็กๆไปเลี้ยงปลา
ค่ะเดี๋ยวเราไป คือแบบไม่เอาก็ได้มั้งเนี่ยร่ม
ไม่ต้องเอาละตักผลเลยเนาะ
ตักเลย
<laughs> ไม่ต้องห่วงความสวยแล้ว <laughs> ไปมาไปมาตั้งไหนเฮ้ยพาน้องๆมาตากฝน
<laughs> ไม่หรอกค่ะ
เมื่อกี้สองสาวเลี้ยงแล้วใช่ปะ
ออยเตอร์ แล้วออยฮะ
<laughs> สลับกันสลับกันชิว
ดีใจมากนะคะวันนี้ที่แป้งดีมากเลย
โอ้แต่เสียดายพี่อะคือแบบทำโจ๊กรอ
อร่อยค่ะ
<laughs> ไม่ใช่คือความจริงคุณแม่
คือมันติดใจเลยนะเนี่ย
อ๋อคุณแม่แบบเออแบบไม่ค่อยสบายนิดนึงก็เลยแบบเออกินทำโจ๊กกินกัน
อ๋อ ค่ะ
ปลาไม่ออกมาสักตัวเลยสงสัยคง
นู่นนู่นนู่นไปนู่นหมดแล้ว
สงสัยคงกลัวสาวสวยอ่ะอุ้ยคิว
ฝนเริ่มอ่อยมาเรื่อย
เดี๋ยวก็จะมีกิจกรรมอีกหนึ่งคืออะไร
ๆค่ะ ข้าวเส้นปลาทู
เออข้าวเส้นปลาทู
ข้าวเส้นปลาทูนะคะ
<laughs> ข้าวเส้นปลาทูนะคะก็ปกติน้องแม่งอยากจะทำข้าวซอยน้อยเนาะมันคือกิจกรรมครอบครัว
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเออน้องบอกเอาเมี่ยงปลาทูมาก็โอเคนะ <laughs> ไม่เอาล่มแล้วก็ฝน <laughs> กลางนิดนึงโอเคอุ้ย
โอ้ยโอ้ย
มันเหมือนอะไรนะเป็นห้องซะมันจะมันเหมือนกบเนี่ย
มัว อีเขียเออ
อีเขียด <laughs> โอเคเดี๋ยวแป้งจะพาน้องๆเขาไปหน้าบ้านดีกว่านะคะเอ้ยไม่ต้องเรียกว่าน้องหรอกน้องแป้งก็คือน้องแป้งนั่นแหละนะคะ <laughs> นี่ความจริงพริกเราก็มีนะไม่ต้องซื้อมาก็ได้แล้วเนี่ย
อืมหูเดบ่หู
อืม
เอ้ยนี่มันข้องพอปูแล้วนี่
ฮะ
มีดอกนี่เนี่ยเขาบอกเอาไอ้ส้มมันมัดไว้ก่อนมันติดเป็นแบบนั่นมันติดหน่วยไง
อ๋อ
ดอกมันยาวเป็นมันข้องพอปู
เครื่องพ่อปู่เนี่ย
เออ
โอเค พอได้เลย ตักผลนิดนึงนะคะนี่อาจจะแบบ วีล็อกให้ทุกคนได้เห็นคลิปบรรยากาศ เอ่อมาเที่ยวหาน้องแป้งนะก็ต้องขอบคุณมากๆเลยที่ทำให้เป็น หนึ่งในส่วนนั้นเป็นที่รู้จักนะคะ <laughs> ก็เดี๋ยวเก็บวันนี้กันไปหน้าบ้านกันได้ไหม
อ๋อ
ถ่ายรูปไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายกันในอิน
อ๋ออยากถ่ายกับกระท่อม
ใช่
<laughs> มันรกมันแบบอะไรมากเลย
ยังไม่ได้ขึ้นเลยค่ะ
ขึ้นกระถ่ายอะไรเออแต่ว่าอะไรทำความสะอาดมัน
อ๋อ แล้วอ่ะมันเป็นยังไง
อืม ฝนเริ่มตกเลย
ใช่
ถ่ายยังไงอะ
ที่เริ่มจืดอะงงแล้ว
ไม่ใช่คือแบบมันฝนตกอะนะความจริงเราข้างหน้า
เมื่อกี้เราอยู่ตรงนั้นใช่ปะ
ไปไปข้างหน้านั่นก็ได้
เอาเริ่มใหม่ไหม เริ่มใหม่ไหมยังจืดแต่ตรงนี้
อยู่ตรงนี้แล้วก็ถ่ายตรงนั้นเข้ามาก็ได้นะ
อ๋อ พี่วันเลย
อ๋อเปิดคลิปใหม่ใช่ป่ะ
เออ
อ๋อโอเคโอเค
ก็แบบเมื่อกี้ ให้น้องๆถามดีกว่า
โอ้ยโอ้ย
พี่ไม่เก่ง พี่ไม่เก่งให้น้องถามดีกว่าเขาเขาเก่งภาษาไทยนี่
เคยเห็นพี่ป่ะ
เคยเห็นในช่อง
โอ้ยเคยเห็นในช่องด้วยโอ้ยรู้สึกเขินเขิน
ตื่นเต้นมากเมื่อกี้เขาจะมา
ตื่นเต้น เดี๋ยว นั่งเลยนั่งเลย
อ๋อ
พี่ถามคำถามนี้เลยค่ะ
ถาม
จะถามอะไรเนี่ยตกลง
ไม่รู้จะถามอะไร
<laughs> เดี๋ยวให้พี่ถามคืนไหม อ่า
เอากองกองส่งไว้
เออ
ค่ะพี่ห้องถามขอหนึ่งมัน
อีกอะไรเยอะเนาะ อาจจะให้อีกอะไร
คนละข้อไหมคนละข้อพอแล้วนะ
สามของเอวนะว่าก่อ
คนห้าสามสอง
อ่ะ
สามของเอวอะ เดี๋ยวของของไว้สามของไว้ยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่แถมสอง
อ่าแถมสองเลยนะ
แถมสองแถมสอง
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งไหม
ให้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง เอาเดี๋ยวให้พี่แป้งนั่งตรงกลางดีไหม
ตรงกลางเลยเหรอ
ไม่ใช่ เราคนนอกอยู่ตรงนอกด้วย
เออ เขินนะรู้สึกเขิน
เขิน
เขินคือความจริงไม่ต้องเขินนะ
ก็แบบ
ตกลงเหมือนเรานั่งกำลังนั่งดูทีวีเลย
เราแบบยัง ยังไม่ชินกัน
เออกล้องสวยมากเลยอะดู
ก็ ไม่สวยไหม
สวยสวย
เฮ้ยน้อยอะไรวะ
ใกล้ไปปะ
นั่งดูหน้าตัวเองไง
เออเหมือนเรากำลังนั่งดูทีวีประมาณเนี้ย เฮ้ยตกลง แบบ เขินเลยเนี่ย เหมือนเรากำลังจะสวดมนต์
ขอ ขอสัมภาษณ์พี่แป้งหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แบบเรียบร้อยหน่อยเรียบร้อยหน่อย
ค่ะ อยากจะถามว่า
เอฟสองอ่ะ
อะไรนะ
เหมือนเรากำลังแบบอันเนี้ย ตอบคำถามแบบเหมือนคุณครูอะคุณครูแบบเอออะไรนะ
<laughs>
ทำการบ้านมาไหมกลัวเก่งๆกลัวๆอยู่
ใช่ <chuckles> ค่ะคำถามทำอะไรนะ
ช่วยพี่ตอบด้วยนะ
ช่วยตอบด้วยนะค่ะตอนนี้นะคะก็อยากจะสัมภาษณ์พี่แป้งว่าเอออยากจะสัมภาษณ์พี่แป้งนะคะห้าห้าคำถามนะคะมาฟังกันเลยนะคะพี่พี่แป้งรู้สึกยังไงกับคำชมที่ว่าพี่แป้งเป็นยูทูบเบอร์อันดับหนึ่งของเชียงตุงและเป็นซูเปอร์สตาร์ของเชียงตุงก็ว่าได้เพราะตอนนี้ไม่มีใครฮิตแล้วก็ฮอตยิ่งกว่าพี่แป้งอีกแล้ว
โอ้ <laughs> มาอีกแล้ว <laughs> ไม่ต้องไม่ต้องพูดถึงขนาดนั้นก็ได้นะความจริงก็แค่เออแบบ
<chuckles>
ไปไหนก็แค่เออแบบคนเขารู้จักเออก็แค่เท่านั้นนะคะไม่ใช่แบบว่า
ค่ะ
ฮิตขนาดนั้นแต่ความจริงคนฮิตกว่านี้ก็มีนะ
แต่แต่พี่แป้งฮิตกว่าที่สุดแล้วนะคะที่ในเชียงตุงนี้
<laughs> ในสายตาน้องใช่ไหม <laughs> ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ใช่ <chuckles> ขอบคุณ <chuckles> ค่ะไม่บอกรหัสเลย
<laughs> ขอบคุณนะ เอานะ เฮ้ยเห็นนะหน้าจออะไรอะ
มีความลับหรือเปล่าเนี่ย
สองเมื่อ เอามึงนะ
เออ
คำถามที่สองนะคะ
<chuckles>
ขอให้พี่แป้งช่วยเล่าประวัติติดความเป็นมาของเช่น พี่แป้งเกิดวันที่
เกิดที่ไหนหรือเปล่า
เกิดที่ไหน อยู่ที่ไหน มีพี่น้องกี่คน
อ๋อ
คนที่เท่าไหร่
อ๋อเออเกิดเกิดที่ไหนวะเกิดอยู่เชียงตุงแล้วก็เอออยู่หมู่บ้านหนองนวลนี่แหละนะคะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็มีพี่น้องอยู่สี่คนน้องแป้งเป็นคนที่หนึ่งนะคะจะมีน้องชายอยู่สามนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะ <chuckles> ครอบครัวมีกี่คนคะ
ครอบครัวก็หกนะคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องสี่คนหกคน
หกคนอ๋อ
แล้วก็จะมี พ่อเฒ่าแม่เฒ่าก็เออจะอยู่อีกบ้านหนึ่งประมาณเนี้ยนะคะ
อีกบ้านหนึ่งอ๋อค่ะ <chuckles>
แต่ที่บ้านนี้อยู่กันแค่ประมาณตอนนี้อยู่อยู่ประมาณสี่คนเพราะว่าน้องชายเป็นเณรเนาะก็อยู่วัดอยู่สองเออ
อ๋อ ค่ะแล้ว
คำถามที่สาม ทำไมถึงมาเป็นยูทูบเบอร์ได้ ขอให้เล่าที่มาที่ไปและประวัติส่วนที่มาทำเรื่องยูทูบหน่อยค่ะ
อ๋อที่มาที่ไปของ
<chuckles>
YouTube ใช่ป่ะตอนแรกเออก็พี่ก็เออแบบจะมีพี่พี่แน่เนาะทุกคนอาจจะรู้จักก็มาถ่ายก็มาถ่ายให้น้องแป้งเออแบบ
ใช่ อ๋อ รู้จักอยู่ <chuckles> ค่ะ
แล้วก็เขาก็เป็นอีกหนึ่งอะไรนะอีกหนึ่งแรงใจทำให้เราเออแบบอยากจะทำอยากจะทำอยากจะทำงาน YouTube เออ
ค่ะ
ถ่ายลงอะไรให้อัปเดตให้ทุกๆคนได้เห็นอย่างเช่นเอ่ออะไรนะคนไม่ว่าจะเป็นคนที่ในเมืองเชียงตุงเราไปอยู่ที่ประเทศไทยประเทศไหนเขาก็จะได้เห็นหมู่บ้านเราความเป็นอยู่ยังไงเออแล้วก็อัปเดตให้ทุกคนได้เห็นเอออย่างนั้นค่ะ
ค่ะ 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 <chuckles>
<laughs> ความจริงตั้งใจอย่างนี้ค่ะ
<chuckles> ค่ะถึงคำถามไหนแล้วเนี่ย
ถามที่สี่
เอาคำถามที่สี่
คำที่สี่นะ
ค่ะ พี่แป้งเอ่อ พี่แป้งคิดว่าตัวเองประสบความสำเร็จหรือยังในตอนนี้และต่อไปมีแผนที่จะวางไว้อย่างไรบ้าง
อ๋อประสบความสำเร็จแล้วหรือยังใช่ปะ
ใช่ค่ะ
ก็คือแบบเราก็ต้องพัฒนาไปเรื่อยๆเนาะพัฒนาไม่ว่าจะเป็นน้องหรือว่าใครๆก็แล้วเออ
ใช่
เราก็อย่าท้อเออทำไปเรื่อยๆสู้ๆมันคืออะไรอ่ะมันคือกำไรชีวิตอยู่แล้วขอแค่ให้เรา
ค่ะ ค่ะ <chuckles>
สู้นะคะสู้ทำทำไปเรื่อยๆพยายามทำถึงมันจะผิดเราก็แค่แก้ไขแล้วก็ทำต่อไปเรื่อยๆ
ค่ะ อย่าท้อนะ
นะอย่าท้อโอเค
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
สู้ๆนะ
สู้ค่ะ
แล้ว
แล้วใครจะถามอีกไหม
มีอีกไหม
มีอีกไหม
ไม่มีนะ
คือตอนนี้เราเราถามอะไรไปบ้างลืมหมดแล้วนะคะ
มีอีกข้อหนึ่งใช่ไหมที่อยากจะถาม
<chuckles> ใช่ คิดยังไม่ออกเลยเนี่ย
<laughs>
คิดไม่ออกเลยนะคะ คือแบบ ไม่ได้คิดมาข้อนี้
อ่า
<chuckles> เอาไง ใครถามยัง
ไม่ถาม
ไม่ถามแล้วเดี๋ยวพี่จะถามนะ
ไม่ถามแล้ว
พี่ถามเอาไหม โอเค
ได้ได้ค่ะ
เอาเอาเอาเดี๋ยวพี่นี่คือแบบสดๆเลยนะจะเอาอะไรดีอะ
ค่ะ
เอาอะไรดีอะ คิดยังไงที่มาบ้านพี่แล้วก็ ยังไง
ยังไงนะ
คิดยังไงที่แบบว่าเออมาอยู่ในความรู้สึกตรงนี้ตอนนี้อย่างเนี้ย
อ๋อ ก็อยากเจอยูทูบยูทูบเบอร์ค่ะ
โอ้
ยูทูบเบอร์ชื่อดังซูเปอร์สตาร์ค่ะคือแบบ
ไม่ต้องไม่ต้องเรียกว่าไม่ต้องเรียกว่ายูทูบเบอร์หรอก
<chuckles> คือแบบพี่แป้งก็คือแบบเหมือนซูเปอร์สตาร์ของเชียงตุงนะคะก็อยากมาเจ้อค่ะ
โอ โอ้ยขนลุกแล้วอ่ะ
วันนี้ก็ดีใจ ดีใจมากๆที่ได้มาเจอพี่แป้งแล้วก็พี่แป้งก็ต้อนรับอย่างดีด้วยนะคะ
แต่เสียดายพี่มีแค่โจ๊กเลี้ยงกันวันนี้
<chuckles> โอ๊ย ไม่เป็นไรค่ะ คือแบบเอาไว้แค่ให้น้องมาถึงบ้านก็ดีใจแล้วค่ะ
โอเคมามาได้ตลอดนะยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับมีอะไรก็ทักทายคุยกันได้เสมอ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ <chuckles> ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
จบว่า
จบ
จบแล้ว <laughs> จบแล้ว <chuckles> ค่ะ
จบแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวเราก็จะไปทำอะไรต่อนะ ไปกิน
ข้าวเส้นปลาทู
ข้าวเส้นปลาทู
ข้าวเส้นปลาทูข้าวเส้นก็คือแบบเหมือนภาษาไทยเมี่ยงเมี่ยงปลาทูแต่ประเทศไทยจะเป็นเมี่ยงปลานิลนะ
เมี่ยงเหรอ เมี่ยงปลาทูอะไรประมาณนี้ ค่ะ
ปลานิลอ่ะ
ปลานิลกับปลาทูอะไรอร่อยกว่า อันไหนอร่อยกว่า
ปลาทูนะถ้าพี่ว่า <laughs> โอเค
ใช่มันก็ว่าปลาทู <chuckles> ค่ะ
อะไร
มีอะไรอยากถามพี่แป้งอีกไหม
ไม่แล้ว
ไหนๆก็ไล่มาถึงแล้วนะเนี่ย
มาบ่อยๆก็ได้
จริงเหรอ
เดี๋ยววันหน้าค่อยคิดแล้วก็มาใหม่อีกก็ได้ไม่เป็นไรแล้วมาถามหนึ่งวันทีละนิดทีละนิดพอไม่ต้องเอาวันนี้หมดนะ
<chuckles> <chuckles> ค่ะ
โอเค
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปกินเมี่ยงปลาทูกันนะคะ เดี๋ยวเราไปทำอะไรบ้างก็ไปดูกันนะคะ
โอเค ไป
<chuckles>
ปิดคลิปเหรอปิดคลิป
เอาปิดคลิปหน่อยแบบขอขอบคุณที่มาตอบคำถามให้กันแล้วก็ไปเออ
อ๋อเอออ๋อเออเออ
มันจะเร็วตัดตัดใส่กันอะไรกันเนาะ
ไม่ขอบคุณนะ
ค่ะอะไรอะ
<laughs> อะไรอะไร
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณพี่แป้งมากนะคะที่มา
ขอบคุณขอบคุณเช่นกันค่ะขอบคุณขอบคุณมากๆนะคะ
ตอบคำถามในวันนี้นะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคเป็นกำลังใจให้เช่นกันนะคะอย่าท้อสู้ๆนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
เราก็เริ่มจากจุดนี้มาเหมือนกันคือแบบ
ค่ะ
ไม่มีใครแบบเก่งมาตั้งแต่แรกอะเนาะเออ
ค่ะ <laughs> นี่ก็อยู่ๆก็โผล่หัวมาจากไหนก็ไม่รู้ <laughs> คือไม่มีใครรู้จักมาก่อนเลย
<laughs> มาจากมาจากนู่น <laughs>
ค่ะ <laughs> อยู่ๆก็อยากทำช่องเป็นของตัวเองก็เลยทำมานะคะ
อื
ค่ะ
มแล้วคิดยังไงถึงอยากจะทำช่องนะ
เออแรกๆคือไม่ไม่อยากทำนะ แค่ให้เอ่อค่ะเดี๋ยวเราก็ไปกินเมี่ยงปลาทูนะคะ
อืม
ไปเลยค่ะ
โอเคไป
ค่ะ ค่ะลูกละ เงินยังไม่เข้าเลย เริ่มใหม่เริ่มใหม่ มืดมั้งฝั่งนี้เห็นไหม
เอากล้องตั้งฝั่งนี้
ฝั่งนี้ก็ได้เนาะ
อืม
ใจอะ
<laughs>
เขาผ่านตรงนี้ ทำผ่านน้ำไรแต่
อ่าบัวหองจ้า คั่วปลาไหม
อะไร
เดี๋ยวให้พี่ให้พี่คั่วหรือว่าใครจะใครจะคั่วปลา
อะไรนะ
<laughs> สาวคั่ววะ
สาวเลย
โอเคมาก
กูแคม
เบาๆเราแล้ว
มาเดี๋ยวเดี๋ยวน้องทำละ
โปรแกรมไปนั่นมากเนี่ย
เดี๋ยว เป็นผู้ช่วยผู้ช่วย
ช่วย ทำไมอย่าว่ากันนะ
โอ้อันเขาไม่เงี้ยเราเอา
เอาไปเอาไม้ถูมาให้
ปลาทูนะคะ
ปลาทู
เอาอันนี้ เฮ้ยแกะก็ไม่เป็นนะนี่ เนี่ยเอา เอา เอาเอาไม่
โอ้ปลาทูใหญ่เลยนะ เอาน้ำมัน
เดี๋ยวตะเกียบยาวแล้ว
ยาวเลย ควันไฟ
บังพี่แป้งหมดแล้วเนี่ย
เออ
เห็นไหมอ่ะ
ไม่บังไม่บัง
ตัวใหญ่บังหมดแล้วอะ น้ำมัน
ความจริงโตตัวจริงตัวเล็กนะเนี่ย
ตัวเล็กๆตัวเล็กๆผอมหน่อย
ตัวเล็กๆสองคนนี้ใครตัวเล็กกว่ากัน
เปรี้ยว
พี่
<laughs>
ดูเลย
แต่ความจริงมีแบบเห็นในกล้องอย่างเงี้ยมีคอมเมนต์แบบว่าเออพี่แป้งอันนี้คือตัวผอมตัวเล็กจัง
อ๋ออันเป็นเม้นมากะ
อืม
ใช่อันนี้ก็ใครใครก็เม้น
มันก็เป็นมันก็เป็นทรงเนี่ยแหละเนาะ
นี่ก็หล่นลง ใช่
เออคันไฟ
ใส่น้ำมัน
ใส่ใส่ทั้งหมดแล้ว
<laughs> ถามกันอยู่ไม่มีใครรู้อีกเลย
เออพอกันแล้วเนาะ
เออ มันมันเยอะละ
<laughs> มันจะลาย ควันไฟ
เดี๋ยวย้ายไปทางนี้อีกนี่
ควันไฟ เอาเลยตามสบาย โอ้ยกันไฟเข้าตา ควันไฟเข้าตา เป็นเป็นคนที่ไม่ทนไม่ทนอันแบบมึน
ควันค่ะ
เออควันแล้วก็อย่าง
ควันเข้าตาเนี่ยเออลองไว้นะน้ำตาเนี่ย
เออย่อก็อันนั้นนะไอ้สังอะหอมแดงเนี่ย
อ๋อ
อันนี้ก็ทนไร
โอ้นั่นก็ อะไรอะ
<laughs> เออ โอ้ยปลาทูเยอะเลยอะ
วันนี้ดีใจมากๆที่พี่แป้งเสียสละเวลามาให้น้องๆมาบ้าน
โอ้ โอ้ยไม่ได้เสียสละค่ะความจริงก็อยู่ว่างทั้งวัน
<laughs> อ๋อ ไม่อยากไปทำคลิปที่ไหนบ้างเหรอคะ
<laughs> ก็ถ้ามีถ้ามีที่ไปก็ไปตลอดเลย
อ๋อ
ไม่ค่อยอยู่บ้านนะ
วันหลังไปบ้านน้องบ้างสิอี
เออบ้าน
จริง
อยู่แถวไหนอะ
ก็ใกล้ๆบ้านเหมยนั่นแหละแค่ห่างกันไปแค่สามหลังคา
อ๋อน้องเหมยน้องอ้อใช่ป่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อเคยไปเคยไปบ้านน้องเหมยอยู่
อ๋อ
เออเออเออเดี๋ยวพี่จะไปตามหานะ น้องอ้อ
ค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะถ้าจะไปบอกด้วยเดี๋ยวไม่มีอะไรกินนี่
<laughs> โอ้ยไม่มีไปหาตามสวนตามป่านั่นแหละพี่ชอบพี่ชอบ
เดี๋ยวจะเตรียมให้ <laughs> ที่บ้านน้องไม่ค่อยมีสวนอะไร
อืม
<laughs> ร้อนนะมั้งเนี่ยไม่พอเดี๋ยว
อืมโหนะ
ลองดู
ระวังเด้อมันจะแบบเคยโดนแล้วแบบน้ำมันมันกระเด็นอะ
ใช่
หนึ่ง
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเอาหางใส่น้ำเอง
โอ้ยได้แล้วได้แล้ว
ร้อนแล้วร้อนแล้วร้อนแล้ว
เอ้ย
เอ้ย ใส่สองตัว
ไฟมันแห้งหน่อยเหรอ
เฮ้ย ทอดปลาทู สามโต๊ะกับอะไรอันนี้เดี๋ยวเอามาใส่ทั้ง
เออสามตัวเลย
ใส่มันมันแล้วเนาะ ใส่สามโต๊ะก็ ตะเกียบนี่ยาวติดใจเตะ ซื้อมานี่มีหน่อยแค่แล้ววะ
ยาวเลยยาว อืมหูน่ะโอ้ระวังนะ
หันนี้ไปหัน
อันตรายมากเลย
มันใกล้ถอดอ่ะ
อืม
โก
เคยแต่ว่าเคยโดนว่ามันน้ำมันมันกระเด็นไง เฮ้ย อะไร เอ้า เป็นใจ
มั่วสู้กันเดี๋ยว
คอน คอน เอ้ย คอน ก็คือบัวหองทอดปลาทูแล้วนะคะ ก็ใช้ได้นะคะทุกคนดู
จะไม่แล้วมัวแต่คุยพี่อันแน่เมื่อกี้
คือ เออก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ชอบคลิปนี้ก็ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์น้องแป้งด้วยนะคะ เดี๋ยวจะไปกินเมี่ยงปลาทูก่อนนะคะ อันนี้คือน้องเขาซื้อมาเนาะ
ค่ะ
จากในเมืองในตลาดกาดหลวงปะ
ในตลาดค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อ โอเค ขอบคุณมากเลยนะที่ซื้อมาเลี้ยงวันนี้นะคะ
ค่ะ โอ้ยยินดีมากเลยค่ะพี่แป้งเอ่อพี่แป้งต้อนรับอย่างดีก็ดีใจแล้วค่ะ
เออ <laughs> ยินดียินดีเสมอเลยนะคะ ก็เดี๋ยวน้องแป้งจะล่ำลาทุกคนไปด้วยบรรยากาศตอนนี้ก่อนนะคะ ยังไงก็รอติดตาม อี พี หน้าดีกว่านะคะ โอเค สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย